สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เรามาอยู่กันใน map เอ่อ Car Crasher สองนะครับ และวันนี้
คือแล้วมันจะหาย
เราก็เออจะมาพังรถคนอื่นกันนะครับ <laughs> เออโอเค
แต่มันหาได้
คันที่ผมเลือกนะครับ เป็นรถมินิคูเปอร์นะครับ มินิคูเปอร์โอเค
เราไม่ได้ไปตรวจอะไรเพราะว่า
ความเร็วอย่างช้าเลย
หาแล้วตอนนี้เราหา
เป็นมินิคูเปอร์โบราณนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ไม่โดนเด็ก
เออเออเออมันมันมันชนกันยังไงอะ เป็นแบบชนตรงไหนอะ โอเค มันมีรถบาดเจ็บ เอ้ยมาแบบนี้มันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่าชื่อ map ชื่อว่าอะไรนะครับ ในชื่อคลิปนะครับ
แต่ตอนนี้หา
แบบนี้อย่างมันเลยผม นี่คือรถมินิคู่ใจของผมแน่เลย เปาะอ๋อ มันจะชนแล้วมันก็จะเละ อ๋อ เข้าใจละ
เจ็บชัดเลย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ดิดก็ดิดก็ดิดเลเวล โอ้โห
อันนี้กลายเป็น
เออเว้ยรถรถรถเลื่อนเลยแล้วอย่าอย่าไปเล่นดีกว่า คือมันต้องทำยังไงอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมัน มันทะลุทำไง ต้องทำไง อ๋อทำพังรถพังรถเล่นๆแบบนี้เหรอ
คือไม่
ทีเนี้ย
เจ็บคอ
อ๋อ แต่ว่ารถรู้สึกว่ามันมีความมันของมันนะครับท่านผู้ชม ความมันมัน มันมากด้วยมินิคูเปอร์รุ่นนี้ อย่างมันลองมาดูภายในรถดีกว่า <laughs> ภายในรถมีเกียร์กระปุกพวงมาลัย และก็คันเร่งที่ บอกนะครับท่านผู้ชม
ถ้าเกิด
โอเคเอ้ยดูตัวฉันดิ กล้วยหายไปไหนเนี่ย หัวเบคอนก็หาย เฮ้ย ไปไหนของมันเนี่ย เฮ้ย อู้งานหน่อยไอ้กล้วย อู้งานหน่อยพรีเซนเตอร์กล้วย เอ้ย เอ้ย กล้วยเก็บกู้งานนะเนี่ย
แล้วเรากินเข้าได้แต่ว่า
เอาใครมาเล่นแทนเนี่ย กล้วย นายอู้งานนะเนี่ยเพื่อน นี่นายกล้าอู้งานได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ โอเคนะครับ เหมือนว่ารถคันนี้มันต้องเท่หน่อย
ไม่เจ็บคอนะแต่คอแข็งมาก
เหมือนเมื่อกี้ผมเห็นมีคนมีอุปกรณ์ด้วยนะ คือมันทำไงอ่ะ
อ๋อแปลว่าเราไม่เราไม่เคยเป็นแบบกินข้าวเจ็บคอเลยนะเคยแต่แบบกินน้ำลายอย่างเดียว
อ่ะไม่เป็นไร วิธีการของเรานะครับ ก็คือการขับชนนะครับ มันจะขับชนอะไรพวกนี้เนี่ย ขับชนอย่างเงี้ย อ๋อ ลัมโบกินี่อย่ามาอย่ามา
เราแข็งแรงดีตลอดหายวันเดียว
ลัมโบกินี่อย่างเท่เลยนี่มันเข้าไป มีคนไปอย่างนี้นะครับ เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ ดูดูดูรถมินิผม เละมาก รถคลาสสิกแบบนี้มันมันเละเละเละ
เฮ้ยแต่เกมแรกอะชาแชร์
วันนี้รถสปอร์ตรุ่นใหม่ โอ้จะเป็นรถสปอร์ตรุ่นเก่านะ มันจริงปะเนี่ย มันรถธรรมดาของประชาชนที่มันเป็นสองประตูเฉยๆเย้ ขับไปต่อ โอเค ดูสิ ดู ผมเห็นเครื่องยนต์ของมันแล้ว เอ้เครื่องยนต์เละมาก จะไปกันต่อเนื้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 อโอ้ยขับอย่างไว คันนี้ขับไม่ค่อยไวเลย เอ้ยเนื้อเนื้อเนื้อปุ๊บ
บอกแกหรือยังเกมใจไม่ดำ
ผมจะทำให้รถเละมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ รถคันนี้ โอเคครับ เร็วสุดแล้ว เร็วสุดแล้ว เร็วสุดใช่ไหม โอ้ เละ เละท่านผู้ชม เห็นเต็มเต็มว่าเละเลย ท่านผู้ชม เต็มเต็มครับ เละ เละตุ้มเป๊ะ มองไม่ออกเลยว่าเป็นมินิ
ไม่ที่ออกแล้ว
ดืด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  โอเค เดี๋ยวผมจะมาพังรถคันนี้ด้วยความเร็วสูงนะครับ
แล้ว
เออ เออ เดี๋ยวผมจะมาพังอย่างนี้นะครับอ่ะขับมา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  โอเค โอ้ดูรถเหมือนเป็นรถดัดแปลงเลยครับท่านผู้ชม
เข้าแล้ว
อืม ไฟท้ายแตกแล้ว ทำต่อทำต่อทำต่อปึ๊บ หนึ่งครับครับไว้ไว้ไว้สู่กาแล็กซี่ เออ นี่ครับขับถอยหลังนะครับเร็วสุดก็ประมาณยี่สิบห้าไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ น้อยมากแต่ดู เดินหน้า สุดยอดให้ดูให้ดูรถผมเละไหมถามว่าเละไหมเออเออโอ้ยจะพังจะพัง มีหวังเครื่องระเบิดเหมือนแต่ก่อนแน่นอน <laughs> ผมเป็นแชมป์สามสมัยเครื่องระเบิดนะครับไม่มันมันเกี่ยวอะไรกับนักแชมป์ขับรถเอ้ยแกนี่นะ เจ้ากล้วยเจ้ากล้วยมันแอบตกอุ้งยาแน่เลย โอเคนะครับอ่ะรถมันเละแล้วอ่ะไอ้กล้วยกลับมาแล้ว เราลองมานะครับอ่ะมาเสร็จแล้วเราก็มาเดลิชิปกันนะครับ โอเคมาดูคันนี้นะครับคันนี้เป็นไงเฮ้ยมันมันเอากลับมาได้ไหมเนี่ย โอเคมาดูคันนี้กันนะครับ spawn มาเลย มา spawn กันแล้วนะครับโอ้โหรถคันนี้อ่ะขับรู้สึกจะขับดีนะครับโอ้ยเป็นรถรถของประเทศจีนนะเห็นเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ ขับไปต่อขับไปต่อเดี๋ยวผมจะทำความเร็วให้ได้ที่สุดนะครับ อ่ะเร็วสุดสามสิบสอง ช้ากว่าไอ้มินิอีก หนึ่งนั่นนั่นนั่นโอเคผมจะขับจนให้รถมันหน้าตาไม่น่ารักเหมือนเดิมไป เฮ้ยเมื่อกี้ปกติหรือเปล่านะอึ๊บอึ๊บแฮ่รถมันเริ่มไม่น่ารักแล้วเอาเอาแล้วจะออกไง ออกยังไงเอาเอาออกไงออกไง โอเคออกไปแล้วโอ้โห เลนมันจะกรีดเอาได้แล้ว เอ็น เลนมันมาแล้วนะโอเคนะครับผมมีตังค์ห้าสิบหกนะครับสิบหกบาทเดี๋ยวผมมีตังค์ห้าสิบหกบาท
มันไปแต่งตัว
คือทำไมเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยสี่นาที ไวมาก ไวมากหวัดดีเพื่อนฉันจะชนแกเออ
มันจะเริ่มแล้วนะ
ชนตัวเองมากกว่านะเพื่อน <laughs> เราลองดูเกียร์ถอยหลังนะครับว่ามันจะช้าแค่ไหนโอเคอย่างช้าเลย โอ้โหดูนี่ครับ รถจีนผมจะทำให้มันไม่น่ารักอีกต่อไปนี่เนี่ย <laughs> ดูสิรถหน้าตา เท่ากับสัตว์ประหลาดข้างบ้านผมเลย <laughs> เนอะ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 เออตึมคลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระเลยโอ้ยรถแตกแล้ว เดี๋ยวไปที่เดลิวิชิตนะครับ คือเอามันไปยังไงอ่ะเอ้ยมินิคูเปอร์มันหายไปไหนอ่ะ ฉันจะค้นหา นี่ เอิมเอ้ยเอ้ยนี่มันผิดผิดอัน มีรถเต่าท่านผู้ชมเฮ้ยรถนี่เลยโอ้มันสามารถค้นหาได้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ เฮ้ยรถเต่าต้องเก็บตังค์ให้ถึงรถเต่าให้ได้เฮ้ยฉันซื้อรถเต่าให้ได้มันเป็นรถในฝันของผมเลยนะครับรถเต่าเนี่ยมันถึงถึงแม้มันจะช้าแค่ไหนผมก็ชอบมันนะครับเออนอกเรื่องมาเยอะเรามาพังรถมินิต่อกันเถอะลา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 ไอ้พวกแกนี่มันมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย เออเปาะมีขับแรงขับแรง บอกแล้วรถมันขับแรงครับมันไม่ได้เกี่ยวกับผมครับมันไม่มีอะไรครับคือรถมันขับแรงเองครับ นึกเออโอ้โหเละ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 อีกแล้วเละอีกแล้วมองเป็นมินิไหม มองเป็นมินิไหมเนี่ยโอเค โอเคเอาล่ะเพื่อน ขับไปต่อขับไปขับไปเออโดนสับโดนสับอ่ะขับหน่อยอ๋อมีมันมีเครื่องจักรให้ต่อสู้ด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่ะผมเดี๋ยวผมจะรอไฮไลท์คลิปนี้เอ้า อยู่ทำไมนะ อะไร
อืม
เอาเอาเอาไปดิเอา มาไม่ได้เอาไปไปไปอ๋อเราต้องออกจากรถก่อนนะครับผมมันถึงจะนั้นได้นะครับท่านผู้ชม
ทำไมไม่เจ็บคอ
เออบ๊ายบายบ๊ายบายรถมินิบ๊ายบายบ๊ายบายฉันจะตายก่อนนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็บาย